วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการครับว่าเล่าเรื่องขายยังไงให้น่าซื้อนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่าเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับในการขายบนโลกออนไลน์ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะฟังเราเล่าเรื่องมากกว่าจะไปเสนอขายซะอีกนะฮะการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้คนเนี่ยมารับฟังเราว่าเรากำลังจะพูดถึงอะไร คนที่เข้ามาอยู่ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็อยากจะเข้ามาเสือกเรื่องชาวบ้าน เพราะฉะนั้นการที่เราขายของด้วยวิธีการเล่าเรื่องมัน match กับจริตที่เขากำลังอยากจะเข้ามาอยู่ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเราจะเล่าเรื่องยังไงล่ะ ให้มันน่าฟังให้มันน่าติดตามขั้นที่1เลยครับ เราจะต้องเปิดประเด็นด้วยปัญหาครับปัญหาของกลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์ในการเสนอออกไปเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังพูดให้กลุ่มเป้าหมายไหนฟัง ไม่ใช่ว่าเราพูดให้กับทุกคนฟังนะฮะ เราต้องเจาะไปเลยว่าต้องเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น อาหารเพื่อสุขภาพเราก็อัดไปเลยครับว่ากลุ่มมะเร็ง กลุ่มเบาหวาน กลุ่มเกาต์กลุ่มอะไรพวกนี้ครับผมคือแยกให้ชัดเจนไม่ใช่ครอบจักรวาล เราต้องรู้ก่อนครับว่าปัญหาของกลุ่มเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วอาการที่เป็นปัญหาของเขาเนี่ยมันคืออะไร เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเขาเข้าใจฟีลลิ่งเขาแล้วก็เข้าถึงปัญหาที่เขาเป็นอยู่ พูดปัญหาประมาณนี้เลยครับผมไม่ใช่เพียงแค่พูดแค่ครอบจักรวาลนะต้องพูดแบบเจาะไปเลยว่าถึงอาการถึงความรู้สึก ยิ่งถ้าเกิดเราบอกเล่าได้ว่าไอ้ปัญหาที่เรากำลังเล่าอยู่เนี่ยเราก็เคยประสบพบเจอมานะ มันจะส่งผลทำให้เรากลายเป็นพวกเดียวกับเขาทันทีเนี่ยฉันเคยอ้วนนะน้ำหนักเท่านู้นเท่านี้รู้สึกทรมานมากเลยใส่ชุดอะไรก็ดูไม่สวย เห็นไหมฮะเราไปลึกถึงความรู้สึกของเขาคำว่าพูดถึงปัญหาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่อันนี้เป็นเพียงแค่จั่วหัว แต่เราจะต้องขยายคำว่าปัญหาเนี่ยให้มันลงลึก ลึกลงไปอีกลึกลงไปอีกจากกายภาพลงไปสู่ถึงสภาพจิตใจของคนที่มีปัญหานั้นๆ เหมือนเราไปนั่งอยู่ในความรู้สึกเขาเลยอะครับพอเราพูดถึงปัญหาเสร็จปุ๊บข้อที่2ครับบอก how to บอก how to ว่าปัญหาที่เรากำลังพบเจออยู่เนี่ยมันสามารถแก้ไขด้วยวิธีการไหนได้บ้าง เรา list มาเลยครับว่าแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาความอ้วน แก้ไขปัญหาด้วยการอดอาหาร กินคลีน ออกกำลังกาย ว่ายน้ำ กินอาหารเสริม กินยาลดน้ำหนัก นี่คือ how to ครับ how to ว่าเนี่ยมันด้วยวิธีการแบบนี้แบบนี้แบบนี้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ แต่เราต้องมีจุดหักเหครับ แต่วิธีการที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้าง มันทำให้เราอย่างนั้นอย่างนี้ มันทำให้เรารู้สึกลำบาก มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย มันทำให้เรารู้สึกช้า มันทำให้เรารู้สึกคุยง่ายๆว่าไอ้ how to ที่เราพูดมาเนี่ยมันแก้ไขปัญหานี้ได้นะ แต่มันก็ยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและพอเราพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเข้าสู่ข้อที่3ครับนั่นคือพูดถึง Product เราจนวันนี้ครับเราได้มารู้จักกับสมุนไพรตัวนี้จนวันนี้ครับเราได้รู้จักกับกาแฟตัวนี้มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบแก้ไขปัญหานี้ง่ายมากเลยมันสะดวกมากๆเลยมันง่ายมันเร็วมันได้ดังหวังมันตอบโจทย์ที่สุดมันทำให้เราถึงฝั่งฝันหรือถึงเป้าหมายเร็วกว่า how to ที่เราพูดมาทั้งหมดหรือ how to ที่พูดมาทั้งหมดนี้รวมอยู่ในที่นี่ที่เดียว ก็พูดถึงตัวสินค้าของเราทีนี้เราโปรโมตตัวสินค้าครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมันคืออะไรใช้แล้วแล้วเราจะได้อะไรซึ่งเราอาจจะยกตัวอย่างของเราก็ได้ที่เฮ้ยเราก็เคยใช้แล้วนะหลังจากที่เราได้ใช้มันเกิดอะไรกับชีวิตบ้างเนี่ยครับผมคือวิธีการปูจากปัญหาสู่ how to ที่มันเป็นของทั่วๆไปมาสู่เรื่องของตัวสินค้าที่เรากำลังขายและทีนี้เราก็ใช้วิธีการคือปิดการขายครับนั่นก็คือบอกราคาครับผมว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่แล้วทีนี้เราก็ตอบข้อโต้แย้งครับอันนี้คือข้อที่4นะปิดการขายตอบข้อโต้แย้งคำว่าตอบข้อโต้แย้งเนี่ยเราจะต้องคิดก่อนครับว่าลูกค้าเนี่ยเขามีข้อโต้แย้งอะไรบ้างถ้าเกิดเราพูดแบบนี้ไปอย่างเช่นข้อโต้แย้งเรื่องราคาข้อโต้แย้งเรื่องส่วนผสมข้อโต้แย้งเรื่องวิธีการกินข้อโต้แย้งเรื่องอะไรพวกนี้เราก็ตอบโจทย์ตอบข้อโต้แย้งถ้าเกิดข้อโต้แย้งของเขาคือราคาส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะคือราคาเราก็อาจจะเปรียบเทียบราคาสินค้าของเรากับราคาสินค้าอื่นที่เขาใช้แบบฟุ่มเฟือยยกตัวอย่างเช่นคนที่กินกาแฟเป็นประจำเขาอาจจะต้องซื้อกาแฟทุกวันใช่ไหมเขาก็ซื้อจ่ายไปแก้วละ40 40เขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเราเอามาเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยของเราเนี่ยกล่องหนึ่ง240 บาทมี10ซองตกซองละ24 บาทถ้าเกิดว่าเทียบกับกาแฟนะกาแฟแพงกว่าตั้งกี่บาทกี่บาทก็ว่าไปเขาจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แพงนี่หว่าหรือเราอาจจะยกเรื่องของคุณค่าอื่นๆทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายอันนี้ผมทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับอันนี้คือหลักการการตอบข้อโต้แย้งปิดการขายคือเสนอราคาตอบข้อโต้แย้งและก็บอกเขาด้วยว่าไปสั่งซื้อที่ไหนต้องบอกเขานะฮะว่าไปสั่งซื้อที่ไหนเขาต้องทำยังไงถ้าเกิดอยากจะได้สินค้าตัวนี้ได้มาครอบครองเขาต้องทำยังไงบ้างพอปิดการขายตอบข้อโต้แย้งเรียบร้อยแล้วนะฮะเราอาจจะเพิ่มเติมด้วยรีวิวก็ได้อาจจะเพิ่มเติมด้วยรีวิวว่าเฮ้ยมีคนเคยใช้นะตัวนั้นตัวนี้เนี่ยรีวิวอันนี้คืออยู่ในหัวข้อของการตอบข้อโต้แย้งนั่นแหละนะครับรีวิวรีวิวรีวิวพูดรีวิวออกมานะครับและสุดท้ายพอเราตอบข้อโต้แย้งเรียบร้อยแล้วเรื่องสุดท้ายที่เราจะต้องพูดนั่นคือโปรโมชั่นนั่นเองโปรโมชั่นเนี่ยหน้าที่ของเขาคือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากซื้อแบบกระตุ้นให้เขาตัดสินใจวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้คือโปรโมชั่นเนี่ยเราจะไม่พูดตอนต้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดโปรโมชั่นพูดตอนต้นปุ๊บพังเจ๊งทันทีนะฮะโปรโมชั่นมีหน้าที่คือกระตุ้นให้เขาอยากตัดสินใจ แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาต้องมีความอยากก่อน ซึ่งความอยากเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในตอนที่เราเสนอสินค้ากับปิดการขายแล้วก็ตอบข้อโต้แย้ง เราต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน เราถึงจะไปพูดเรื่องของโปรโมชั่นเป็นลำดับสุดท้าย นี่คือวิธีการปิดการขายที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเราเอาโปรโมชั่นไปวางตรงที่อื่นนะจบครับ ก็ในเมื่อเราจะกระตุ้นให้เขาตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น ทั้งที่เขายังไม่มีความอยากมันแปลกปะล่ะมันแปลกครับ มันต้องทำให้เขามีความอยากก่อน แล้วกระตุ้นให้เขาตัดสินใจสนองความอยากสนองนิดของเขาให้เร็วมากขึ้นด้วยการจัดโปรโมชั่นครับว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นเท่านั้นเท่านี้กล่อง 10 สายแรกเท่านั้น หรือภายใน 1 ชั่วโมง ภายในไลฟ์นี้จบ ถ้าจบแล้วเราเป็นราคาโปรตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งการจัดโปรโมชั่นไม่ใช่ว่าจัดตลอดไปนะฮะ ถ้าเกิดเราจัดตลอดไปปุ๊บโปรโมชั่นของเราจะไร้ความหมายทันที เราต้องจัดโปรโมชั่นแบบจริงๆ ถ้าเกิดไปซื้อช่วงเวลานอกเวลาที่เรากำหนดไว้ต้องจ่ายราคาเต็ม เท่านั้นนะครับ เราต้องจ่ายราคาเต็มเพื่อประคองโปรโมชั่นของเราให้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างต่อไป แต่ถ้าเกิดเราจัดโปรโมชั่นแล้วข้างนอกเราก็ได้โปรโมชั่นเหมือนเดิม ความศักดิ์สิทธิ์ของโปรโมชั่นมันก็จะหายไป และทีนี้เราจัดโปรโมชั่นอะไร เขาก็จะรู้แกว แล้วก็จะไม่สนโปรโมชั่นของเราอีกเลย โปรโมชั่นของเราจะไม่มีคุณค่าใดๆ เพราะฉะนั้นการจัดโปรโมชั่นต้องจัดโปรโมชั่นจริงๆ ถ้าเกิดว่าจบปิดนาทีทองก็ต้องปิดจริงๆ ไม่ใช่หวังขายแล้วก็เอาโปรโมชั่นไปขายลับหลังจากนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจยั่งยืนเราต้องประคองโปรโมชั่นให้ดีอ่ะเรามาทวนกันสิว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับในการเล่าเรื่องให้น่าสนใจ อันที่ 1 คือพูดปัญหาของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรา อันที่ 2 คือให้ how to ว่าปัญหาของเขาแก้ไขด้วยอะไรได้บ้าง อันที่ 3 คือ how to ที่พูดมาเนี่ยมันรวมอยู่ใน Product ของเราครับ Product ของเราคืออะไร อันที่ 4 คือปิดการขายและตอบข้อโต้แย้ง บวกกับเล่ารีวิวสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน และอันที่ 5 ครับ นั่นคือปล่อยโปรโมชั่น และนี่นะครับคือ 5 วิธีการ 5 step ในการปิดการขาย ด้วยวิธีการเล่าเรื่องให้ลูกค้าอยากจะซื้อสินค้าจากเรานะครับ เอาละโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ